แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนะ ตอนนี้นะครับก็มีรถเกลือนะเป็นรถสินค้ารถบรรทุกเกลือนะครับผม กำลังเข้าสถานีชุมทางแก่งคอยนะ น่าจะมาทำการสับเปลี่ยนนะครับผมน่าจะนะหรือว่าเปลี่ยนรถจักร อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ
แล้วก็มีอะไรติดไว้ข้างบนด้วยนะครับ
นี่นะครับเรามาชมรถเกลือกันนะ
เรือผม ตามที่ไม่อยากเป็น
นี่นะผม ก็นานๆผมจะได้มีโอกาสได้ถ่ายรถเกลือนะครับผม <laughs> ปกติอยู่กรุงเทพมันก็ไม่มีผ่านนะเพราะว่าขบวนนี้ก็อาจจะวิ่งมาทางเส้นคลองสิบเก้ามาทางแก่งคอยนะครับ น่าจะทำการเปลี่ยนรถจักรนะตอนนี้ได้ยินเสียงปลดนะครับ อ่านี่นะหัวรถจักรอันสตอม สี่หนึ่งหนึ่งแปด ก็ทำการนะถอด หัวรถจักรออกจากริ้วขบวนนะครับ อ่าและตอนนี้ก็คาดว่าจะมีหัวรถจักรอันสตอม อ่ามาทำเปลี่ยนนะครับผม เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ปลายทางนะครับบ้านกระโดน สำหรับนี้ก็คือย่านสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนะซึ่งก็เป็นย่านสถานีที่ กว้างขวางนะมีทั้งหมดจำนวนสิบสี่รางนะเท่าที่ผมนับดูแล้ว อ่านี่ก็ตัวอาคารสถานีนะ อ่าเปิดไฟมาสวยงามเลยนะครับทิวสติ๊ก สี่สี่ศูนย์หนึ่งเร่งครับ มาพร้อมกับตู้บชสนะครับแล้วก็ตู้ ตู้สำหรับพนักงานนะไปแล้ว อ่าน่าจะทำสับเปลี่ยนนะครับเอาบพหเนี่ยมาไว้ท้ายตู้เอ่อท้ายริ้วขบวนนะ นะก็ตอนนี้เราก็พามาชมนะครับริ้วขบวนของรถบรรทุกเกลือนะครับรถสินค้าบรรทุกเกลือ ก็บางคนอาจจะยังไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะก็ มาดูกันมุมสูงด้วยนะผมนี่นะครับ ก็เราจะสังเกตได้ว่าด้านล่างเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นบทตเหมือนกับรถสินค้าปกติแล้วก็ส่วนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าบทตนะแล้วก็ลักษณะพิเศษเนี่ยก็คือ บริเวณทางด้านด้านบนนะด้านบนของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นผ้าใบเนาะ ก็คิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการป้องกันเกลือเนี่ยเกิดการระเหยหรืออะไรก็ ใครพอมีความรู้นะก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกกันก็ได้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะเกี่ยวกับขบวนรถนี้ก็คิดว่าอาจจะจอดทิ้งไว้ที่ย่านสถานี แก่งคอยเนี่ยสักสักพักหนึ่งนะหรืออาจจะเป็นพักใหญ่ก็ได้วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องคนหนึ่งนะผมน้องนี่นะครับ
ท่าเรือสเตชันครับ
ท่าเรือสเตชันนะชื่ออะไรแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อไปท่าเรือสเตชันนะครับ ครับ
<laughs> น้องไปนี่ถ้าเพื่อนๆจำได้นะก็เคยออกในคลิปผมเนี่ยออกมาสองครั้งแล้วก็คือที่รถจักรไอ้น้ำที่อยุธยานะแล้วก็ตอนที่ไปดูรถจักรไอ้น้ำที่เชียงราก
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่มาด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ยังไงก็ฝากช่องนะท่าเรือสเตชันนะ
ครับ
ไม่มีท่าอากาศยานสเตชันใช่ไหม
ไม่มีนะครับ มุกนี้เล่นเยอะมาก
<laughs> นี่นะก็เหมือนจะมีการสับเปลี่ยนหรือยังไงนี่นะเราก็รอดูกันต่อนะก็บรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะครับผมช่วงนี้ก็แดดกำลังดีเลย ยังไงก็มารอชมกันต่อนะ
แต่ว่าสายก่อนกูได้
นะครับก็ในระหว่างนี้นะครับ หัวรถจักร ซี เอส อาร์ นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเป็ดนะหรือโดเรมอนนะครับ
ไม่ใช่ พี บี ไอ ครับ
นั่นแหละ หารถบรรทุกปูนนะครับขบวนรถบรรทุกปูนนะกำลังเข้าสู่แก่งคอยนะครับ ในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอรถเกลือนะผม ก็มีรถปูนมานะ เพราะฉะนั้นสินค้าก็เจอกับสินค้านะเป็นอะไรที่สุดยอดจริงนะครับสำหรับพวกเราคนรักรถไฟนะ
วันนี้เราก็อยู่กับจ่าบอลนะครับทักทายนะครับจ่าบอล ครับ
สำหรับรถปูนนะครับก็ค่อยๆเลื้อยเข้าย่านมาแล้วนะ อ่าแล้วก็หัวรถจักร จี เอ นะครับก็กำลังจะเข้ามาต่อขบวนรถบรรทุกเกลือนะครับผมขบวน ห้าเก้าเจ็ด อ่าเราจะดูไปพร้อมกันเลยนะหัวรถจักร จี เอ กับหัวรถจักรโดเรมอนนะครับ สุดยอดครับ
ดูมันเข้าเข้าแถวนะ
อ่าจี เอ นะครับหมายเลขสี่ห้าสี่เก้า ทางขวานะเป็น จี เอ นะครับส่วนทางซ้ายนะครับโดเรมอนครับโดเรมอนมาแล้วครับ รถบรรทุกปูนนะครับ อ่ารถจักรนะครับหมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สอง โอ้โหสุดยอดครับ นี่ก็เป็นปูนถุงนะผมที่เป็นตู้สี่เหลี่ยมนี้แล้วก็ อ่าที่เป็นแคปซูลนี่นะครับก็เป็นปูนผงนะ
ตู้ท้ายครับตู้ท้าย
โอ้โหสุดยอดครับ อ่าปูนไปแล้วนะปูนนะครับ ที บี ไอ อ่าไปอย่างสวยงามเลยนะครับส่วนทางนี้ก็อ่ารถเกลือนะครับขบวน ห้าเก้าเจ็ด ทำขบวนด้วย จี เอ นะครับสี่ห้าสี่เก้า อ่าจอดคู่กันพอดีนะ อ่าซ้ายรถเกลือนะครับขวารถปูนนะครับ อ่าไปแล้วครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สอง โอ้โหเสียงดีครับโอ้โห ตอนนี้นะครับเราก็มาชมความสวยงามของริ้วขบวนรถเกลือนะครับแล้วก็ริ้วขบวนรถบรรทุกปูนที่ จอดคู่กันนะครับที่ย่านสถานีชุมทางแก่งคอยแห่งนี้นะครับก็เป็นภาพที่สวยงามนะ ตอนนี้ก็น่าจะรอเวลาออกทั้งคู่นะครับผมทั้งสองขบวนนะ แล้วก็ในระหว่างนี้เราก็ฟังเสียงอันดุดันและคำรามนะครับของหัวรถจักรอเมริกันอันตพาล จี เอ นะ ซึ่งก็จอดติดเครื่องนะครับรอเวลาออก เอาแล้วนะครับตอนนี้ขณะนี้นะพอขอรอได้เปิดหวีดหัวรถจักร จี เอ แล้วนะอ่าแล้วก็ทำการเคลื่อนขบวนนะครับของรถบรรทุกเกลือขบวน ห้าเก้าเจ็ด มาบตาพุดบ้านกระโดนนะ ก็ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยแล้วนะ ก็จะมุ่งหน้านะครับสู่ปลายทางที่บ้านกระโดนนะ ก็เปลี่ยนมุมนะ มาดูความโค้งแล้วก็ความสวยงามของขบวนรถเกลือนะครับผม นี่เราก็มาดูมุมสูงนะปกติก็เคยถ่ายแต่มุมราบนะครับผม ก็โชคดีว่าย่านสถานีชุมทางแก่งคอยเนี่ยเขาก็มีสะพานลอยนะครับผม สามารถที่จะมาถ่ายกันได้นะ อันนี้ก็บทตเปล่านะครับผมบทตเปล่า
ผมหอชมวิวนะครับ
นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยบพหนะ
แลนเอ็ม
ออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยนะผมเลื้อยเป็นงูเลยนะ <laughs> บรรยากาศนะครับรถสินค้ายาวเฟื้อยเลยนะผมน่าจะประมาณยี่สิบกว่าตู้ได้นะเท่าที่ดูด้วยสายตาเปล่า อันนี้นะครับย่านสถานีชุมทางแก่งคอยก็เป็นวิวที่สวยงามนะ หายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายๆท้องฟ้าสดใสนะครับแล้วก็วิวสวยๆนำมาฝากกันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ